สวัสดีครับสวัสดีครับ สมาชิกบัคทุกท่านครับ วันนี้ก็มีโอกาสดีเนาะที่จะได้แบ่งปัน ประสบการณ์นะครับประสบการณ์ ของผมเองนะครับในการตัดสินใจเข้ามาทำ ธุรกิจบัคนะครับด้วยระบบ Big List Program นะ BUG and BRP เนาะก็เป็นเวลาเข้าปีที่ 19 แล้วนะครับปีที่ 19 ของผมเองนะครับที่ได้ ตัดสินใจเข้ามาทำธุรกิจ Buck and BRP นะครับก็ ถึงปัจจุบันนี้ก็ นะ ก็ถือว่ายังเพิ่งเริ่มต้นเนาะเพิ่งเริ่มต้นเพราะว่ายังไงครับเพราะว่ายังมีหลายพื้นที่นะหลายพื้นที่ในประเทศไทยที่ยังรอให้พวกเราไปตีตลาดเนาะตีตลาดผมชื่อสุขุมครับนะชื่อสุขุมนามสกุลสุโขนะครับเป็นอดีตทหารเรือนะครับซึ่งตอนนี้ผมเจอธุรกิจนี้ครั้งแรกนะครับก็ ใช้เวลาหลังเลิกงานนะใช้เวลาหลังเลิกงานนะครับหลังจากบ่าย 4:30 ก็ออกสปอนเซอร์ออกหาผู้คนนะครับเพื่อที่จะหาแนวร่วมเนาะซึ่งตอนแรกๆเองก็ยังไม่มีระบบที่สมบูรณ์แบบ ยังไม่มีอะไร perfect เนาะ ก็ ถามว่าทำยากไหมในตอนนั้นก็ถือว่ายังไม่ยากนะเพราะว่าเราไฟแรงมากตอนนั้นเพราะคิดว่าธุรกิจแบบนี้ถ้ามันยิ่งใหญ่ไปเนี่ยนะครับเติบโตทั่วประเทศเนี่ยเรารวยแน่ในความคิดมุมมองนะครับในตอนนั้นในความเป็น คนที่แสวงหาโอกาสด้วยนะครับเพราะว่าตอนนั้นก็อดีตของผมเป็นคนหนี้สินเยอะเนาะหนี้สินเยอะแล้วก็อยู่แค่ห้องเช่านะห้องเช่าเดือนละ 1,200 นะครับหนี้สินทั้งในระบบนอกระบบก็ตามจี้เพื่อที่จะ เอาเงินคืนเขาอะเนาะ เราก็มองหาโอกาสอยู่เป็นกิจวัตรอยู่แล้วนะครับซึ่งเดิมๆผมก็ ตอนนั้นเงินเดือนเหลือศูนย์เนาะเหลือศูนย์มา3 ปีก็ อาศัยว่าเอายาดองเหล้านะครับยาดองเหล้าไปส่งตามพันธุนะครับพันธุตามสโมสรเพื่อที่จะได้ส่วนต่าง20 บาท30 บาท มาค่านมลูกนะครับมาค่าห้องเช่าค่าอยู่ค่ากินนะครับแต่มันก็ไม่พอเพียงนะครับก็ ไปทำอีกงานหนึ่งเสริมก็ไปเอา อะไรมอเตอร์ไซค์นะครับอะไรมอเตอร์ไซค์จากทางสมุทรสาครนะครับมาส่งตามร้านซ่อมต่างๆนะครับไล่ตั้งแต่โน่นนะฮะ ตั้งแต่พัทยาศรีราชายาวมาถึงสัตหีบยาวถึงบ่อวินยาวไปถึงบ้านฉางนะครับก็ทุกซอกทุกมุมนะครับวิ่ง ตามซอกตามมุมหมดนะครับซึ่งความฝันก็คือ อยากได้เงินแค่นั้นแหละเพราะความต้องการเงินก็วิ่งไปหมดอะเหมือนหมาไล่กระต่ายที่ว่านั่นแหละนะครับวิ่งผ่านไปทั่วนะกระต่ายวิ่งไปตรงไหนก็ต้องวิ่งไปตรงนั้น นะครับแต่ใครๆก็ไม่รู้ว่าเราทำอะไรเห็นแต่หมาวิ่งบ้าอยู่นะครับซึ่ง เราก็เหมือนหมาบ้าตอนนั้นอะไรที่มันเป็นโอกาสเนาะอะไรที่มันจะได้เงินอ่ะผมเอานะอะไรที่มันจะได้เงินก็เข้าไปพิจารณาแล้วโอเคเฮ้ยมันได้เงินเว้ยเราก็เอานะครับดีที่มาเจอธุรกิจบัคก็ขอบคุณ น้องนะครับน้องที่ตามมาชวนผมนะครับไม่กล้าชวนอยู่3 วันนะครับพอวันที่3ก็ตัดสินใจชวนถึงแม้เขาจะไม่อยู่ในธุรกิจก็ยังนึกถึงน้องเขาอยู่นะครับก็เพราะน้องเขาถึงได้มีโอกาสเข้ามาสู่ธุรกิจนี้นะครับก็ขอบคุณน้องน้องโบนะครับกับน้องเอนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับก็ปัจจุบันก็ นะครับเราก็ เดินธุรกิจต่อเนื่องมานะครับผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านอะไรมากต่างๆมากมายทั้งมะเร็งขั้นสุดท้ายทั้งโอ้เยอะแยะไปหมดนะครับในชีวิตผมถือว่าเจออุปสรรคปัญหาเพียบไปหมดเลยนะครับในช่วงแรกๆก็ใช้เวลาอยู่3เดือนนะครับกว่าจะเจอขาแรกนะ3เดือนแรกก็นะครับชวนคนมากมายเลยนะครับก็ไปเจอก็น้องสาวก็เชื่อมต่อไปหาเพชรแอดเนาะเพชรแอดก็ได้เพชรแอดเข้ามานะครับหลังจากนั้นประมาณสัก1ปีก็ จากเพื่อนของศรีชนก็เชื่อมไปหาจนเจอศรีชนนะก็ยาวลงมาจนถึงสายอุบลนะลึกลงมาถึงอาจารย์ชาตินะยาวลงมาถึงเพชรจรัสจนทุกวันนี้แล้วก็แตกนะกระพือทั่วประเทศจนทุกวันนี้นะครับก็ ถือว่ายอดเยี่ยมแล้วก็ช่วงที่ช่วยศรีชนนะครับสร้างแรงเหวี่ยงตอนศรีชนนี้มาอยู่ที่โคราชนะครับผมก็มาสร้างทีมอีก 2-3 สายนะครับซึ่งปัจจุบันก็ยังเหลือสายหนึ่งที่เติบโตเป็นขาหลักที่3ก็คือพ่อค้าก๋วยเตี๋ยวกับแม่ค้าก๋วยเตี๋ยวนะครับที่ปักธงชัยนะก็เชื่อมต่อยาวมาจาก ใต้ถุนโรงพยาบาลปอแพทย์เลยนะยาวไม่รู้กี่ชั้นยาวลงมา 30-40 ชั้นกว่าจะเจอ พยาบาลนะครับน้องสาวพี่โอพี่เปิ้ลเนี่ยนะก็เชื่อมต่อมาหาพี่โอพี่เปิ้ลที่ ร้านขายก๋วยเตี๋ยวที่ปักธงชัยนะก็ตามชวนอยู่ 2-3 เดือนนะครับนั่นก็คือต้นสายปลายเหตุที่ มี3ขาหลักที่เติบโตยิ่งใหญ่ส่วนขาลองๆไปตอนนี้ก็กำลังปั้นนะครับสปอนเซอร์ยาวเหยียดลงไปนะครับตามผังโครงสร้างที่ผมเคยให้ดูนะครับซึ่งก็ถือว่าเพิ่งเริ่มต้นนะครับในมุมมองผมทีนี้ถามในเรื่องของความคิดมุมมองแนวคิดเป็นยังไงถึงได้ ตัดสินใจลาออกถึงได้ตัดสินใจมาฝากแนวคิดฝากทุกอย่างไว้ที่นี่ฝากอนาคตไว้ที่นี่นะครับทำไมถึงลาออกจากราชการก็ ในมุมของผมนะครับพอทำไปได้6เดือนเนี่ย พอเดือนที่6เนี่ยนะครับก็ขึ้นเดือนละแสนกว่าบาท 124,000นะผมจำได้ก็ตัดสินใจลาออกจากราชการนะครับหันหลังให้กับกองทัพเรือแล้วก็ ออกมาลุยธุรกิจนี้อย่างจริงจังนะครับอย่างจริงจังเลยนะครับในความคิดด้านวิสัยทัศน์ด้านการเงินของผมผมมองว่าธุรกิจนี้ถ้ามันเติบโตอยู่แค่นั้นนะเหมือนกับพายเรือในอ่างอะพายเรือในอ่าง นะ แค่พายเรือในอ่างยังได้รายได้แค่นั้นแล้วถ้าออกไปทั่วประเทศล่ะเราจะมีรายได้มากมายขนาดไหนก็ตามหลักของ คนที่จะร่ำรวยได้เนาะก็มีอยู่ 3-4 ช้อย 1หารายได้ 2บริหารค่าใช้จ่าย 3อะไรครับบริหารการออมเนาะแล้วก็อันสุดท้ายคือบริหารการลงทุนซึ่ง ทั้งค่าใช้จ่ายการออมการลงทุนเนี่ยมันจะเกิดขึ้นไม่ได้อยู่แล้วถ้าไม่มีข้อแรกก็คือเรื่องของ รายได้ที่มากพอใช่ไหมครับแล้วเงินเดือนผมเหลือศูนย์ครับ พอทำธุรกิจนี้พอเริ่มเห็นเงินมันก็ตาโตแล้วเพราะผมมองว่าถ้าผมสามารถสร้างทุน นะสร้างเงินก้อนที่เป็นเงินทุนจากธุรกิจนี้ได้ผมก็สามารถที่จะเอาเงินทุนหรือเงินก้อนเนี่ยที่ผมได้มาเนี่ยเอาไปต่อยอดนะต่อยอดสร้างทรัพย์สินเนี่ยแบบที่ท่านเห็นเนี่ยนะตอนนี้ผมก็อยู่ในโครงการของผมที่อุดรธานีนะซึ่งตรงนี้ก็ใช้โบนัสใช้ คอมมิชชั่นนะครับที่มาจากบัคด้วยระบบ Business Program ล้วนๆเลยนะครับมาสร้างนะตั้งแต่ซื้อที่ดินตั้งแต่เขียนแบบตั้งแต่การก่อสร้างทั้งหมดเลยนะตรงนี้กับที่ขอนแก่นที่ผมสร้างพร้อมกันนะรวมๆก็ 300-400 ล้านที่ผมทำมาก็มาจากโบนัสบัคทั้งสิ้นนะครับสุดยอดไหมฮะฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะครับหลายๆท่านที่มาเจอธุรกิจบัค ถามผมกลับมาว่าเขาจะทำได้ไหมผมบอกเลยว่าคุณทำได้ คุณทำได้แบบเดียวกันกับผมสิ่งแรกที่คุณต้องมีก็คือความฝัน นะถ้าคุณไม่มีความฝันถ้าคุณไม่มีความปรารถนาที่จะประสบความสำเร็จไม่มีความปรารถนาที่จะร่ำรวยนะครับ คุณไม่มีทางสำเร็จผมบอกเลยฉะนั้นคุณต้องมีความฝันก่อนธุรกิจนี้เหมาะสำหรับคนที่มีความฝันที่ยิ่งใหญ่นะธุรกิจนี้เหมาะสำหรับคนนักบืนตายอ่ะนักบืนตายนะเราเจอนักบืนตายมาหลายคนแล้วนะครับตลอด19ปีเนี่ยคุณก็อาจจะเป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่จะมาเข้าแก๊งกับพวกเราเนาะจะมาเข้าร่วมกวนกับพวกเราว่าเอ้ยธุรกิจนี้มันเป็นไปได้นะเป็นไปได้สำหรับทุกคนนะเพราะที่ทำมา19ปีเนี่ยเรามีทั้งคนอายุเยอะๆ70กว่าปีก็มี60กว่าปีนะเป็น leader เป็น Eagle One เยอะแยะเลยนะครับแล้วก็มีเด็กอายุ18 19ปี20ปีเข้ามาทำธุรกิจเนาะแล้วก็สามารถประสบความสำเร็จขึ้นเดือนละแสน2แสนบางคน3แสนเลยนะซื้อบ้านซื้อรถซื้อเบนซ์ BM กันขับกัน นะก็เป็นตัวอย่างหลากหลายครับทั้ง3สายหลักที่เติบโตมา19ปีฉะนั้นผมอยากจะบอกคุณว่าวันนี้คุณเพิ่งเข้ามานะคุณกำลังฟังอยู่และกำลังรอการตัดสินใจเนี่ยผมบอกท่านเลยว่าท่านเจอธุรกิจที่ยอดเยี่ยมมากนะเป็นธุรกิจที่สามารถที่จะทำให้ท่านพลิกชีวิตแบบที่ผมพลิกมาแล้วแบบที่เพชรจรัสจากเงินเดือน13 บาทพลิกมาแล้ว เหมือนเพชรแอดที่มาจากแม่ค้าก๋วยเตี๋ยวเนี่ยก็พลิกชีวิตมาแล้วเหมือนพี่บุญเกิดพี่จันที่มาที่มาจากพ่อค้าก๋วยเตี๋ยวร้านก๋วยเตี๋ยวเจ๊งเนี่ยพลิกชีวิตมา จนมาร่ำรวยได้เหมือนพี่สมพงษ์จากตำรวจขี้เมาแล้วทำไมถึงมาร่ำรวยได้แบบพี่ทวีปครับจาก ตำรวจตระเวนชายแดนนะแล้วทำไมถึงพลิกชีวิตกลับมามีบ้านมีรถหลายๆคันได้นะเหมือนเดียวเช่นเดียวกันท่านเองก็เหมือนกันนะผมไม่รู้ว่าท่านเป็นใครนะแต่ที่สำคัญถ้าคุณมีความฝันเนาะถ้าคุณมีความฝันที่ยิ่งใหญ่และต้องการโอกาส ต้องการโอกาสที่จะทำรายได้เพิ่ม ผมบอกท่านเลยครับว่าธุรกิจเนี้ยเป็นธุรกิจที่เหมาะมากสำหรับท่าน เป็นธุรกิจที่เหมาะสมสำหรับคนที่มีเงินทุนน้อย ไม่มีประสบการณ์ทำเลก็ไม่มีนะไม่มีระบบไม่มีอย่างอื่นที่เกี่ยวที่จะส่งเสริมให้เราประสบความสำเร็จได้เลยเนี่ยนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้แหละที่สามารถที่จะทำให้เนาะทำให้พวกเราเนี่ยนะครับ เติบโตขึ้นไปได้ยิ่งใหญ่ขึ้นไปได้เพราะอะไรครับเพราะว่า ธุรกิจบัค ด้วยระบบ Business Program นะเราก่อร่างสร้างตัวมาจากศูนย์เนาะมาจากศูนย์มาจากการประกอบร่างเข้ามาจากคนที่แบบพื้นฐานแบบเดียวกันคือมาจากมือเปล่าอ่ะหนึ่งสมองสองมือมาจากมือเปล่า CEO เองก็มาจาก แบบ จากศูนย์เลย CEO เรานะครับ MD EC ทุกคนแล้วก็มาจากแบบนั้นมาประกอบกันเลยทำให้ธุรกิจเรา เหมาะมากนะสำหรับคนที่มีความฝันและก็ต้องการที่จะสร้างวิถีชีวิตฉะนั้นเนี่ยนะครับเมื่อท่าน เลือกโครงสร้างนะผมอยากจะบอกว่าโครงสร้างขนาดไหนที่เหมาะสมกับ ธุรกิจของท่าน โครงสร้างขนาดไหนที่เหมาะสมกับความฝันของท่านในอนาคตนะผมอยากให้ท่านเลือกนะผมไม่ได้เจาะจงว่าคุณจะต้องเล็กกลางใหญ่อะไรผมไม่เกี่ยวแต่เกี่ยวกับว่ามุมมองของท่านเนี่ย ต้องการรายได้แบบไหนถ้าต้องการรายได้น้อยๆสัก 5,000 หรือ 10,000 ก็เล็กๆได้ไม่เป็นไรครับ ก็แค่ค่ากับข้าวแต่ถ้าท่านต้องการ ทรัพย์สินเป็นร้อยล้านเป็นพันล้านนะมีเงินหมุนเวียนนะมีเงินทุนมากพอที่จะไปต่อยอดเป็นพันล้านหมื่นล้านในอนาคตเนี่ยคุณก็ต้องเลือกโครงสร้างที่ใหญ่ นะครับและที่สำคัญธุรกิจเรามันลงทุนแค่ครั้งเดียว ลงทุนครั้งเดียวเองนะครับคุณเลือกโครงสร้างถ้าคุณเลือกโครงสร้างเล็กก็ ต้องใช้เวลาในการเลือกโครงสร้างใหม่อีกนะแต่ถ้าคนที่ลงโครงสร้างใหญ่3สต็อกจบ new หรือ3สต็อกจบ lead อะไรต่างๆเนี่ยมันก็ครั้งเดียวผมเองก็ลงทุนครั้งเดียวเมื่อ 18-19 ปีที่แล้วนะครับหลังจากนั้นคือผลกำไรล้วนๆทุกวันนี้ก็คือสร้างผลกำไรต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องนะว่าโบนัสเราออกทุกอังคารศุกร์เนาะอังคารศุกร์อังคารศุกร์อังคารศุกร์และก็มี matching ออกทุกวันที่10ของเดือนถัดไปนี่คือความยอดเยี่ยมของธุรกิจนี้และสุดยอดของที่สุดก็คือโบนัสที่เข้ามาเนี่ย เป็น salary เนาะเป็น salary หรือเป็นโค้ดเงินเดือนซึ่งไอ้ตรงนี้แหละนะมัน เหมาะสำหรับนักสร้างฝันเลยผมอยากจะบอกว่าในมุมมองของผมนะที่เรียนด้านนี้เรียนด้านเศรษฐศาสตร์เรียนด้านการบริหารธุรกิจเนี่ยผมเลยมองว่าการที่เราจะมีทุนไปต่อยอดได้มันก็ต้องมีโอกาสใช่ไหมครับแล้วบริษัทบัคเนี่ยเขาให้โอกาสเรานะนอกจากจ่ายโบนัสบ่อยแล้วจ่ายเป็น salary อีกซึ่งทำให้ผมเนี่ยเอาตรงเนี้ยนะผมยกตัวอย่างจากที่ผมทำมาผมก็เอาตรงเนี้ยไปต่อยอดไปซื้อที่ดินเนาะไปซื้อที่ดินจากแบบจับเสือมือเปล่าได้ เนาะจากไม่มีเงินเราก็สามารถเอาหลักฐานด้านรายได้เราเนี่ยไปยื่นต่อแบงค์ให้แบงค์เขาเชื่อมั่นในตัวเราได้แล้วเขาก็ให้เราซื้อเห็นไหมผมก็สร้างมาแบบเนี้ยนะผมเริ่มประมูลที่ดินเริ่มซื้อที่ดินเริ่มสะสมที่ดินมาหลายๆแปลงก็มาจากแบบนี้ทั้งนั้นเลยมาจากรายได้บัค เนาะฉะนั้นวันนี้เนี่ยท่านอยู่ในโอกาสเดียวกันที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตมีโอกาสเดียวกันที่จะร่ำรวยมีโอกาสเดียวกันที่จะมีทรัพย์สินเป็นร้อยล้านพันล้านแบบเดียวกันเลยนะผมก็อยากให้ท่านตัดสินใจ นะตัดสินใจเข้ามาร่วมธุรกิจกับพวกเรานะท่านจะเป็นหนึ่งในตำนานหนึ่งในผู้คนที่ประสบความสำเร็จในอนาคตแบบเพชรจรัสแบบเพชรแอดแบบเพชรปอนนะเนี่ยวัยรุ่นเนี่ยอายุ20กว่าปีก็ขึ้นมาเดือนละล้านบาทได้แล้ว นะไม่เกี่ยวว่าท่านอายุเท่าไหร่เกี่ยวกับใจของตัวท่านเองเนาะใจท่านต้องการสำเร็จไหม ถ้าใจท่านยังปรารถนาความสำเร็จนะ มาครับนี่คือโอกาสเหนือสามัญที่สุดยอดนะอย่าบอกว่ารายได้ท่านพอแล้วอย่าบอกว่าเงินเดือนมากแล้วไม่อะผมไม่เชื่อหรอกเพราะอะไรครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยผมเห็นคนรายได้เป็นแสนนะเงินเดือนเป็นแสนยังไม่พอใช้เลย นะบางคนเนี่ยมีแค่ตัวเลขครับแต่พอรับจริงๆอ่ะนิดเดียวเอง นะนิดเดียวเองฉะนั้นเนี่ยการที่จะมีโอกาสทำรายได้เพิ่มสักนิดๆหน่อยๆเนี่ยผมว่ามันสุดยอดอ่ะ นะถือว่าเป็นทางหนึ่ง ของช่องทางที่ทำให้เราเนี่ยมีความหวัง เพราะสินค้าเราคือความหวังนะสินค้าบัคสินค้าของสมาชิกเราเนี่ยคือความหวังไปให้ความหวังผู้คน ออกไปให้โอกาสผู้คน ไปให้ความหวังที่เขาจะสร้างฝันของเขาไปให้ความหวังเพื่อเขาจะได้เงินเพิ่มขึ้นได้ค่ากับข้าวได้ค่าเล่าเรียนบุตรเนาะได้รถได้บ้านได้ทรัพย์สินที่เขาปรารถนานี่คือสิ่งที่เรา สื่อที่เรานำเสนอออกไปครับและที่สำคัญครับพวกเรา ไม่ได้ออกไปขายอะไรนะ เราออกไปช่วยผู้คน เราออกไปมอบโอกาสให้ผู้คน นะเราออกไปส่งเสริมพวกเขา กระตุ้นพวกเขาให้ความหวังพวกเขาส่งเสริมพวกเขา แม้พวกเขาจะไม่พร้อมแม้พวกเขาจะไม่มีความสมบูรณ์แบบ แต่ขอเพียงมีแค่ใจครับเราพร้อมที่จะลงไปช่วยเหลือทีมนะ Line of Sponsor ทุกคนนะพร้อมที่จะลงไปช่วยเหลือพวกท่านให้ประสบความสำเร็จฉะนั้นวันนี้คุณตัดสินใจเข้ามาเราจะมีทีมเพื่อที่จะลงช่วยเหลือท่าน เราจะมีทีมเพื่อลงไป train ท่านพาท่านทำนะต้องสปอนเซอร์ยังไงต้องขายแนวคิดยังไงนะที่สำคัญเนี่ย นอกจากที่จะพาทำ พาสำเร็จแล้วนะครับเรายังพาท่านที่จะ ต่อยอดเนาะต่อยอดในอนาคตว่าจะต้องทำยังไงถึงจะรักษาเงินไว้ได้อีกนะครับนี่คือความยอดเยี่ยมของธุรกิจฉะนั้นทีมงานนะครับทุกคนนะ Line of Sponsor ทุกคนที่อยู่ในทีมของท่านเนี่ยเป็นมืออาชีพล้วนๆนะล้วนๆที่พร้อมจะส่งเสริมท่านนะครับนำพาท่านก้าวสู่ความสำเร็จนะครับ อย่างแรกเลยคือท่านต้องตัดสินใจเนาะเข้า OPM เข้า Home Meeting นะครับในทีมของท่านนะครับเมื่อคนที่ชวนท่านนะครับแล้วท่านยังสงสัยคาใจต่างๆเนี่ยนะเขาจะพาท่านไปหา Line of Sponsor นะครับเพื่อที่จะอธิบายรายละเอียดต่างๆเพิ่มเติมและผมเชื่อว่าปัญหาในใจที่ท่านสงสัยอยู่นะครับน่าจะถูก ตอบนะถูกตอบได้ใน Home Meeting และ OPM นะครับผมเชื่อว่าท่านจะเป็นคนหนึ่งครับที่จะสร้างตำนานนะครับในธุรกิจบัคนะครับแบบพวกเรานะครับแบบ หลายๆคนนะที่สำเร็จไปแล้วนะครับตัดสินใจครับ ความล้มเหลวไม่อาจแผ่วผ่านได้ครับหากความมุ่งมั่นที่จะสำเร็จเข้มแข็งพอ นะครับถ้าคุณมีความฝันถ้าคุณมีความหวังบัคด้วยระบบ Business Program คือโอกาสที่จะพลิกชีวิตคุณครับคุณคือหนึ่งในตำนานครับ คุณทำได้ครับสวัสดีครับ